นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศแห่ชมความงามล้ำค่าของสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างที่วัดวังคำอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ด้านพัฒนาการอำเภอเขาวงเผยหลังผ่อนปลนโควิด -19 บรรยากาศการท่องเที่ยวกลับมาคึกคักมากขึ้นขณะที่กลุ่มสตรีแม่บ้านเยาวชนพร้อมเป็นเจ้าบ้านที่ดีสืบสานวัฒนธรรมประเพณีชาวภูไทยเพื่อเป็นจุดเช็คอินแห่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่วัดวังคำบ้านนาวีหมู่ที่ 7 ตำบลสงเปื่อยอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นายนพรัตน์สายสมบัติพัฒนาการอำเภอเขาวงพร้อมด้วยผู้นำชุมชนนำกลุ่มสตรีแม่บ้านเยาวชนที่แต่งกายด้วยชุดผู้ไทยสวยงามตั้งขบวนฟ้อนรำด้วยท่วงท่าลีลาที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นภูไทยที่สืบทอดและสืบสานจากรุ่นสู่รุ่นมายาวนานหลายชั่วอายุคนนายนพรัตน์สายสมบัติพัฒนาการอำเภอเขาวงกล่าวว่าเอกลักษณ์ของวัดวังคำคือสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างปรากฏผ่านตัวโบสถ์หรือสิมที่เป็นมรดกล้ำค่าที่เรียกว่าเป็นวัดไทยหนึ่งเดียวในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีการนำศิลปะสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างมาประดับตกแต่งตัวโบสถ์ทั้งหลังคาฝาผนังและองค์ประกอบต่างๆภายในวัดอย่างลงตัวและกลมกลืนกับความเป็นชาวภูไทยเขาวง
ชมลักษณะบ้านเรือนผู้ไทยโบราณนะครับบ้านเรือนผู้โบราณแล้วก็วิถีชีวิตของคนผู้ไทยนะครับก็จะมีลักษณะบ้าน แล้วก็มีลักษณะอุปกรณ์ในการทำมาหากินของคนโบราณของผู้ไทยโบราณสมัยเก่าๆนะครับซึ่งเราได้จัดเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าเยี่ยมชมนะครับหลังจากนั้นก็ได้เข้ามา เยี่ยมชมกับพระอุโบสถที่สวยนะครับลักษณะสถาปัตยกรรม จากเมืองลาวนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของวัดวังคำของเรานะครับ เชิญชวนนะครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยวมาดูวัดวังคำนะครับก็พวกเราชาวบ้าน นาวีแล้วก็วัดวังคำก็ยินดีต้อนรับนะครับก็เพื่อที่จะเข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวผู้ไทยของอำเภอเขาวงและของบ้านนาวีนะครับแล้วก็มีสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนอะไรต่างๆที่พี่น้องชาวผู้ไทยบ้านนาวีของเราได้ผลิตเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ถือกลับบ้านเพื่อเป็นที่ระลึกในการที่เข้ามาเยี่ยมชมวัดวังคำของเราครับ
ได้เอ่ยถึงของฝากของดีของ
ของฝากของดีด้วยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของอาหารการกินที่เป็นอาหารพื้นถิ่นจริงๆนะครับอาหารพื้นถิ่นจริงๆที่ชาวพี่น้องอำเภอเขาวงบ้านนาวีเราได้เตรียมไว้เพื่อให้กับพี่น้องได้มาลิ้มลองลิ้มรสของอาหารพื้นถิ่นของเรานะครับ
มีอะไรบ้าง